กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันเป็นประจำครับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันวันนี้ตรงกับวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะครับ กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็มี 10 อันดับเลขเด็ด เลขขายดี ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2563 มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังและรับชมนะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร และเลขเด็ดกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมนะครับ ก็ขอ เน้นนะครับว่านี่เป็นเพียง แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จะมีเลขอะไรนั้นนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ มาดูนะครับ10อันดับเลขเด็ดขายดี ก่อนวันหวยออก 16 ธันวาคมนี้นะครับ เมื่อวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ ไทยรัฐได้รวบรวมเลขเด็ดเลขขายดีมาให้ดูนะครับ10อันดับแรกนะครับ เลขท้าย2ตัวนะครับมีดังนี้นะครับ 89 59 64 68 50 34 28 25 42 และก็ 63 นะครับ และก็มีเลขอ่างน้ำมนต์ตาทองนิ้ว รายนะครับ จะมี 141 75 38 และก็ 67 นะครับ หวยเจ้าโทนแมวแม่ตะเคียนนะครับ 903 และ 204 นะครับ เลขอ่างน้ำมนต์ฤาษีเนรนะครับจะมีเลข0เลข3เลข4เลข7เลข8และก็เลข9นะครับ แล้วก็ แม่ตะเคียนทองแม่สร้อยทองนะครับ516 560 60 90และก็16นะครับ เลขไอ้ไข่วัดสนามชัยนะครับ79 868และเลขขอทำบุญของคุณกาและแม่นะครับ109และก็4นะครับ จะให้ดูกันยาวๆไปเลยนะครับ ใครชอบตัวไหนรักตัวไหนก็จดไว้นะครับ นี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ หวยไทยรัฐนะครับก็จะมี เลข7เลข5เลข4เลข6และก็เลข2นะครับ เลขไอ้ไข่วัดสนามชัยก็79 868และก็แม่ ตะเคียนทองแม่สร้อยทองนะครับ516 506 60 90และ16นะครับ ให้ดูซ้ำกันอีกรอบนะครับเผื่อใครจะดูไม่ทันนะครับ จะให้ดูกันยาวๆนะครับ ครับใครรักตัวไหนชอบตัวไหนก็ พิจารณาดูนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ถูกไม่ถูกเราก็ไม่ว่ากันนะครับและมีทีเด็ดนะครับ เลขจากหางประทัด ไอ้ไข่วัดเจดีย์นครศรีธรรมราชนะครับ ให้เลข3ตัวตรงๆมานะครับ825และ2ตัวบนล่างนะครับ90นะครับ ถ้าจัด5ตัวจะมี825 90นะครับ ครับและท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนะครับ จงโชคดีกันทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ขอให้รวยๆกันทั่วหน้า พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ